ฮัลโหลครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านทั้งหลายนะครับวันนี้มาพบกับต่อเต้นะครับหรือ TAE ง่ายๆนะครับผม วันนี้ผมจะมากับเล่น โหมด 4v4 นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมปิดเสียงหูฟังนะครับเพราะเพื่อนมาคุยกันอยู่นะครับ ผมจะแนะนำแต่ละคนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องแนะนำหรอกมั้งก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ ว่าเขาก็ออกจะดังกันอยู่นะ ผมเพิ่งมาเล่นทีหลังนะครับก็อย่าใส่ใจนะ เพื่อนมันชวนเล่น 4v4 นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับผม ฟังเสียงนะฮะ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับช่องฟิลสวิตครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ในหมวด 4v4 นะครับเรานี้อยู่กับช่องเต้ แล้วก็อยู่กับช่องฟิล์มแกมเมอร์นะครับ แล้วก็เพื่อนของผมอีกคนหนึ่งนะครับชื่ออัดนะครับ
โอเค
เสียสารเด็กเกาะไข่อะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะถามมาครับเริ่มเลยป้าเนน ไม่รู้
ผมรู้สึกรำคาญเสียงเพื่อนนะท่านผู้ชม เอาไม่ว่าไปเจอกันในเกมนะครับผมไปฮะ เสียงแม่มันจะแปลกๆหน่อยนะครับผม44ก็เหมือน ผมเคยเล่นกับรุ่นน้องไปเลยนะครับ มันก็จะแหลกๆหน่อยนะฮะ แล้วผมก็จะอาจจะเล่นยากๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันเล่นในคอมนะครับแล้วมันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ คอมพิวเตอร์นะไม่ใช่เกม ผมอาจจะเล่นกระตุกกระตุกนะถ้าผมตายอย่าว่ากันนะ
First blood. Double kill.
อย่ามาพูดอย่างนี้ อัดคลิปอยู่จ้ะ
จ้า
น้องเนยน้องไอซ์น้องเนยมันไม่ใช่น้องเนยแค่เคยแอบชอบแต่ไม่ได้ชอบแล้ว อย่าหาเรื่องมา
นั่นคือเสียงเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมก็อย่าไปใส่ใจนะฮะ
เดี๋ยวกูโดนอีก <laughs> ช่องคุณสวิตที่มันไร้สาระจริงๆนะครับผมพูดเลย ไปดูช่องเต้กันเลยนะครับช่องเพื่อนผม แตกเลยนะครับ
First blood.
จากที่โดนเพื่อนแซวผมก็แตกเลยนะครับ
มันจะแลกๆหน่อยนะเพราะว่ามันมีหลายอย่างฮะ ก็ทำใจกันด้วยนะครับผม
นี่นะครับ เป็นคำตามสนองอัดแล้วนะครับ มากครับ โสดครับ เหลือตอนนี้เหลือเพื่อนที่เก่งที่สุดของผมนะครับช่องจากช่องเต้นะครับเต้ Channel ครับ
จะบ้าให้รวม4 คน
เต้เซนไฟเยอร์เว้ย
ไม่ใช่แล้วเต้เป็นไปเยอะเลยนะอันนี้เต้ Channel สุดท้ายก็แพ้นะครับ
ให้เล่นยังไงคนเดียวรุม2คนบ้า
ตอนนี้นะครับ ก็เข้าสู่ตาที่สามครับถ้าตานี้เราแพ้ เราจะอายคนทั้งประเทศนะครับ พอจะเล่นเรานะครับเราชนะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเชิญสาวมานะครับที่ผมรู้จักผมเล่นกับครับ ถ้าผมอยากให้เล่นนะครับกดไลค์มาเยอะนะครับ
เสียงมันจะแปลกๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ
เจอครับตอนนี้อัปเดตช้า อัปเดตอะไร คลิปนี้อาจจะดูไม่มีคำหยาบมั่งก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับเพราะผมเล่นแบบกับเพื่อนกับน้องนะครับ ก็เลย ตอนนี้ทีมเรา ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ
First blood.
ขาหนึ่ง เออหลังคาลงรถ
ไอวอ
เดินเดินไป ที่ก็ให้กำลังใจเดิน
ผมลืมเปิดไมค์เมื่อกี้
แล้ว
เละ
ตรงนี้ครับ
เละ แหลกจัด
แล้ว
ผมจะปิดเสียงคนพูดไปนะเพราะว่า มันไม่ได้ยินอะไรเลย แล้วมันก็กระตุกด้วย เพราะว่าการสื่อสารทางเกมหรือทางออนไลน์ต่างๆใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ ถ้าเสียงมันดังและเสียงมันหนวกหูท่านผู้ชมไปหน่อยก็ นะ เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับ ตอนประถมนะครับผม
First blood.
ตายเงี้ย
Double kill.
จัดไป จัดไปใหญ่เสียเนาะ
ตรงนี้ เดี๋ยวเจอคนจะช่วยกันนะครับ นะครับตอนนี้ มาช่วยก่อน
First blood.
ตั้งไอวอลนะ ตามใจ หน้าระวัง
สามคนเลยสามคนเลย
ตรงไหนวะโอ้โหโดนแล้ว
แตก สวยงามยามพระรามเก้า
Double kill.
ตอนนี้ใจ ของเรานะครับ ของมาคงที่นะครับตอนนี้
หลัง
ตอนนี้
มันเยอะกว่ายังไงก็ไม่ไหวอ่ะ ผมมาแล้วกันละผมต้องปิดเสียงแล้วนะฮะ
ตอนนี้เทพฟาร์มไม้กลับมาแล้วครับฟิลวิทมาแล้วครับตอนนี้ถึงฟาร์มไม้นะครับตอนนี้
ผมต้องปิดเสียงแล้วล่ะ มันแรกมาก
First blood.
เยอะกว่าก็สู้ไม่ได้แล้วฮะ ผมแลกด้วยแหละ ก็13 นาทีนะ เอาอีกสักตาก็ได้ไม่มีปัญหาครับผมก็ แต่เขายังเล่นมันอยู่นะ ขอบคุณแอป NOX Ocam ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้นะฮะ และขอบคุณผู้รักคุณด้วยนะครับ
ไม่ตอบกูเลย
ขี้เกียจตอบ
เดี๋ยวต้องเอาสาวมาเล่นเลยดิ เออว่ะเดี๋ยวนี้
เสียงมันปวดหูมากเลยทุกคน
ไอ้ที่ชอบแล้วอะ
ไปนะอีกตานึงนะครับผมก็ตาสุดท้ายแล้วผม มันจะได้สมกานาทีนะครับก็วันนี้ก็
กดเถอะ กดเถอะ
ไปนะครับเราเสียงในเกมผมก็จะปิดไว้นะครับเพราะว่ามันรำคาญนะฮะ ผมก็รำคาญเสียงหมาด้วยแหละ ก็อย่าไปใส่ใจช่วงแรก ระเบิดมันตะไคร้เลยท่านผู้ชม จะยิงได้ไหม หาหนึ่ง
First blood.
แหลกครับทุกคน
Double kill.
อย่าใส่ใจฮะเหมือนเดิมนะฮะ
First blood.
ก็นะเพื่อนเขาเล่นนานกับผมนะครับผมเพิ่งเล่นได้แค่เดือนเดียวเองนะฮะ แถมไม่ได้เล่นทุกวันนะแล้วก็ไม่ได้เล่น นานขนาดนั้นนะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าตานี้ไม่ไวผมก็จะ สำหรับ ผมจะมีการที่สามนะ ดูท่าทางน่าจะไวพอสมควรนะ
Double kill.
เละ มันแหลกกันทุกคน นะมันเล่นยากนะมันไม่เหมือนโทรศัพท์ที่มันปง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 อย่างนั้นพอจบนะ แต่คนเล่นบ่อยๆมันก็ชินเองนะ
First blood. Double kill.
อย่าใส่ใจนะจากการที่ผมเล่นนะอย่าไปใส่ใจนะ ก็ น่าจะอีกตานึงนะ น่าจะ เขาจะได้ไปไวนะก็ พอเล่น 4-4 นะครับก็ดูเอานะครับว่า 4-4 เป็นยังไงนะฮะ ผมไม่ได้มีเวลาที่มานั่งเล่นเกมทุกวันนะ โอเคฮะเข้าไปพอดีนะก็ตามนั้นนะ เมื่อกี้ได้บัตร เพื่อนมันโทรมาพอดีเลยฮะ เมื่อกี้ไม่ได้บัตรเหรอ รอได้นะ โอเคฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าไปใส่ใจนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย